สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้พบกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กับสาระเศรษฐศาสตร์ ในเรื่องเศรษฐศาสตร์น่ารู้ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องอาศัยปัจจัยการผลิตต่างๆ มาทำให้เกิดเป็นสินค้าและบริการ เรามาดูกันว่าหัวข้อในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง ไปดูกันเลย วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อการเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการ นักเรียนเห็นคำนี้ไหมคะ สินค้าและบริการ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ยว่าสินค้าและบริการคืออะไร สินค้าและบริการนะคะ คือสิ่งที่ได้จากการนำเอาปัจจัยการผลิตมาผลิตเป็นสินค้าและบริการ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะตอบสนองความต้องการ และก็สร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภค แล้วปัจจัยการผลิตคืออะไร เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของการเพิ่มมูลค่าและสินค้า และการบริการกันดีกว่า สำหรับสินค้านะคะ ความหมายของเขาก็คือ สิ่งที่สามารถจับต้องได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไร เช่น รถ อาหาร เสื้อผ้า บ้าน พวกนี้นะคะ เป็นสินค้า เครื่องสำอาง เครื่องประดับต่างๆ บริการคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะคะ มีสองฝ่ายคือผู้ให้บริการและผู้รับบริการ ยกตัวอย่างเช่น การขับรถโดยสารประจำทางนะคะ ก็จะมีผู้ให้บริการก็คือคนขับรถ ส่วนผู้รับบริการก็คือผู้โดยสารนั่นเอง เรามาดูวิธีการเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการกันนะคะ อย่างที่ 1 การแปรรูป การแปรรูปเนี่ยจะช่วยให้ผลผลิตของเรานะคะ มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นกล้วยนะ ถ้านักเรียนเอากล้วยไปขายธรรมดาเนี่ย ขายเป็นหวีแบบธรรมดาราคาก็จะถูกใช่ไหม แต่ถ้าหนูเอากล้วยอันนั้นน่ะมาแปรรูปเป็น กล้วยน้ำผึ้ง กล้วยอบน้ำผึ้ง กล้วยตาก กล้วยฉาบ กล้วยบวชชี นะคะ ก็จะทำให้ราคากล้วยเนี่ยสูงมากขึ้นนะ ต่อมาวิธีที่2นะคะ ก็จะเป็นวิธีของการเปลี่ยนแปลงสถานที่ การเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำยังไง การเปลี่ยนแปลงสถานที่ก็คือการที่ เราเนี่ยนำสินค้าและบริการของเราเนี่ยไปให้ผู้บริโภคเลือกได้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ หรือว่าเปลี่ยนพื้นที่นะคะ จากการขายก็จะทำให้ได้ราคามากขึ้น จากตอนแรกเราเคยขายที่ ตลาดใกล้บ้าน เราก็ลองขยับหาเปลี่ยนแปลงลองไปขายที่ห้างสรรพสินค้าดูก็ เป็นช่องทางหนึ่งในการเพิ่มรายได้ให้กับสินค้าของเราก็ได้นะคะ วิธีเพิ่มมูลค่าแบบที่ 3 ก็คือใช้ช่วงเวลาที่ต่างกัน นะคะ ใช้ช่วงเวลาต่างกันยังไงลูกก็คือ สินค้านะถ้าเกิดว่าเรานำมาขายเป็นเจ้าแรกๆเนาะหรือว่าเรานำสินค้าที่อยู่นอกฤดูกาลที่ ในตอนนั้นคนต้องการแล้วหาได้ยากเนี่ยสินค้าของเราก็จะมีราคาที่แพงกว่า นะคะในช่วงเวลาปกติหรือว่าถ้าเรามาเป็นร้านแรกๆเลยเราก็จะขายได้นะคะ อีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มมูลค่าสินค้าของเราก็คือการให้บริการเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมยังไงเพิ่มเติมก็เช่นการทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น นะยกตัวอย่างเช่นการขายรถยนต์ขายไปพร้อมกับ ประกันภัยเลยขายไปพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งรถนะเพิ่มอุปกรณ์ฟรีหรือว่าไปตามห้างใช่ไหมเขาก็จะมีซื้อ1แถม1นะซื้อสินค้านี้1ชิ้นนะแถมฟรีอีก1ชิ้นพอผู้บริโภคเห็นเนี่ยเขาก็จะมีความต้องการในการซื้อมากขึ้นเราก็จะขายสินค้าได้มากขึ้นนะคะหรือว่าอย่างบางร้านน่ะเคยเห็นไหมไปซื้อชานมไข่มุกใช่ไหมเขาก็จะมีบัตรเป็นบัตรสแตมป์ให้เช่นซื้อครบ10แก้วแลกน้ำฟรีอีก1แก้วเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่สามารถจูงใจให้ผู้บริโภคเนี่ยอยากมาซื้อของของเรามากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการ ต่อมานะคะเมื่อกี้คุณครูพูดถึงปัจจัยการผลิตนะเพราะว่าปัจจัยการผลิตเนี่ยจะเป็นตัวที่นำเอามาผลิตเป็นสินค้าและบริการเราก็จะต้องมาดูกันว่าปัจจัยการผลิตเนี่ยหมายถึงอะไรนะปัจจัยการผลิตก็คือสิ่งต่างๆที่เราเอามาใช้ในกระบวนการแปรรูปเพื่อให้เกิดเป็นสินค้าและบริการซึ่งจะมี4ประเภทนะคะอันที่1เราเรียกว่าแรงงานนะคะแรงงานก็คือ แรงงานทั้งกำลังกายแล้วก็กำลังทางความคิดนะคะที่จะใช้ในการผลิตสินค้าและบริการต่างๆนะ2นะเราก็จะเรียกว่าที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติเช่นอะไรเช่นที่ดินป่าไม้แร่นะคะที่เราจะใช้ในการผลิตเป็นสินค้าและบริการของเราออกมานะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยการผลิตตัวที่3ก็คือทุน ทุนก็จะเป็นเครื่องมือที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นนะคะเพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงอาจจะเป็นเครื่องจักรต่างๆก็ได้หรือว่าจะเป็นเงินทุนก็ได้เช่นกัน นะคะ และอันที่ 4 ก็คือผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการเนี่ยก็จะเป็นคนนำเอาปัจจัย 1 2 และ 3 นะคะ มาผลิตเพื่อเป็นสินค้าและบริการ ซึ่งปัจจัยทางการผลิตทั้ง 4 อย่างนี้ก็ต้องการผลตอบแทน เช่นแรงงานก็ต้องการผลตอบแทนเป็น ค่าจ้างนะคะ ส่วนที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติ ก็ต้องการผลตอบแทนเป็น ค่าเช่านะคะ ส่วนทุนผลตอบแทนของเขาก็คือดอกเบี้ย ผู้ประกอบการต้องการผลตอบแทนก็คือกำไร นะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของปัจจัยอื่นๆนะที่นอกเหนือจากที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่ที่จะเป็นตัวกำหนดสินค้าและบริการของเราเนี่ยให้มีปริมาณมากหรือน้อย ยกตัวอย่างเช่นอะไร เช่นราคาวัตถุดิบและราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ การที่เปลี่ยนแปลงวัตถุดิบมีราคาสูงขึ้นนะ ก็จะส่งผลให้ต้นทุนเนี่ยสูงขึ้นไปด้วย เหมือนว่าเวลาที่เราไปซื้อข้าวกล่องหรือว่าอาหารตามสั่งใช่ไหม เวลาที่ราคาวัตถุดิบเช่นหมูเช่นผักแพงนะ เราก็จะได้สินค้าบางทีราคาข้าวกล่องก็อาจจะขึ้นราคา หรือว่าอาจจะเป็นราคาเดิมแต่ว่าตัวเนื้ออาหารเนื้อข้าวเป็นยังไงคะ ก็อาจจะลดปริมาณลงเล็กน้อยแบบนี้ ราคาน้ำมันก็มีผลกระทบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในการ ค้าขายสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้พาหนะในการขนส่งสินค้าก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นด้วยนะ หรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตและบริการ อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันที่เราจะผลิตได้มากหรือได้น้อยนะคะ เพราะว่า เทคโนโลยีการผลิตเนี่ยเวลาที่เราเอาเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เอาเครื่องจักรมาใช้นะ ก็จะส่งผลทำให้ เรามีสินค้าและบริการเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้นะคะซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมีทั้งเป็นเครื่องมือก็ได้ เป็นวิธีการปฏิบัติก็ได้ เป็นเทคนิคความรู้ก็ได้นะ เอามาใช้ได้ทั้งงานเกษตรงานอุตสาหกรรมเลย ต่อมาพฤติกรรมของผู้บริโภค ก็เป็นตัวกำหนดได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งผู้บริโภคเนี่ยแต่ละบุคคลก็มีลักษณะต่างกันออกไป เพศหญิงเพศชาย อายุ 10 อายุ 20 อายุ 30 ระดับการศึกษาค่านิยมศาสนาความเชื่อต่างๆเหล่านี้ เป็นผลทำให้ความต้องการในการ ซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆเนี่ยแตกต่างกันนะ ต่อไปก็จะมาดูกันในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการถ้าหนูจะไปตลาดกันลูก หนูจะ มีปัจจัยในการเลือกซื้อสินค้าและบริการยังไง หนูจะซื้อของสักอย่างหนึ่งหนูดูจากอะไร พฤติกรรมของผู้บริโภค ผู้บริโภคก็คือผู้ซื้อเนาะ เราที่ออกไปซื้อสินค้าและบริการเนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งเลยนะ ที่มีผลต่อการผลิต ถ้าหากว่าของสิ่งนั้นผู้บริโภคไม่ต้องการ การผลิตก็จะทำไมคะ น้อยลงนะ แต่ถ้าผู้บริโภคต้องการกันเยอะๆหลายคนเลยนะคะ การผลิตเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น เรามาดูปัจจัยที่มีอิทธิพลนะ ข้อที่1เลย ก็จะเป็นเรื่องของราคาสินค้า ราคาสินค้าเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะ ถ้าเกิดว่าราคาถูก คนก็จะทำไมคะ ก็อยากจะซื้อของชิ้นนั้นเนี่ยมากขึ้นนะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของรายได้นะคะ ของผู้บริโภคนั่นแหละ ถ้าหากว่ารายได้ของผู้บริโภค ไม่มากนักนะคะ การจับจ่ายซื้อของเนี่ยก็ต้องอยู่ในระดับที่พอประมาณกับตัวเราใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าผู้บริโภคคนนั้นมีรายได้ที่สูง เขาก็มีความสามารถที่จะบริโภคสิ่งของหรือว่าบริการที่มีราคาสูงได้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของรสนิยม ความเชื่อ ทัศนคติ อันนี้คนเราชอบไม่เหมือนกัน เวลาเราไปซื้อของ เวลาเราไปตลาด เราจะไปบังคับเพื่อน เราจะไปบังคับพ่อแม่เราให้ซื้อของในแบบที่เราอยากได้อย่างเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ต้องการไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของรสนิยม ความเชื่อ ทัศนคติ ต่อมาอีกข้อนึงนะคะ ก็เป็นเรื่องของการโฆษณา การโฆษณาก็มีผลใช่ไหมคะ เวลาที่เราเห็นโฆษณาตามทีวีนะ โทรทัศน์หรือว่าอินเทอร์เน็ต Facebook ต่างๆนะ กลยุทธ์การขายพวกนี้สามารถจูงใจให้ผู้บริโภคเนี่ยสนใจที่จะซื้อและบริการ และก็ใช้บริการในของที่ผู้ผลิตเนี่ย พยายามที่จะจูงใจได้นะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ อันนี้ก็มีผลเหมือนกันนะ ยกตัวอย่างเช่น พอถึงหน้าหนาว ความต้องการของผู้บริโภคที่จะซื้อเสื้อผ้าหนาๆ เสื้อกันหนาวนะคะ ไหมพรม แบบเนี้ยก็จะมากขึ้น หรือว่าถ้าอยู่ในช่วงฤดูฝน ความต้องการในการซื้อเสื้อกันฝนหรือว่าร่มเนี่ยก็จะมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ ต่อไป เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนก็เตรียมสมุดวิชาสังคมขึ้นมาเขียนวันที่ วันนี้วันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เป็นงานชิ้นที่ 2 ของเทอมที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมตามหัวข้อต่อไปนี้ คุณครูมีหัวข้อให้ 3 หัวข้อ เราก็จะไปทำกันทีละหัวข้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อ 1 อันนี้เป็นตัวอย่างนะ นักเรียนก็ คิดในแนวคิดของนักเรียนนะคะว่าข้อ 1 วาดภาพระบายสีสินค้าที่นักเรียนต้องการขายพร้อมบอกเหตุผล หนูต้องการขายอะไรยกตัวอย่างเช่น อันนี้ต้องการขายกล้วยก็วาดรูปของกล้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าสินค้าที่ต้องการขายคือกล้วยนะ ต่อมาข้อ 2 บอกวิธีการเพิ่มมูลค่าให้สินค้าของตัวเองมา 2 วิธี เราก็ตอบ วิธีการเพิ่มมูลค่าของกล้วยคืออะไร เพราะว่าเมื่อกี้ข้อ 1 คุณครูบอกว่าสินค้าที่คุณครูจะขายก็คือกล้วย นักเรียนอาจจะอยากขายอย่างอื่นก็ได้ เช่นขายเสื้อผ้า ขายอุปกรณ์การเรียนแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ วิธีการเพิ่มมูลค่ากล้วยของคุณครูก็คือข้อ 1 นำมาแปรรูปเป็นกล้วยบดชี ข้อ 2 ออกแบบผลิตภัณฑ์กล้วยบดชีเนี้ยให้สวยงามแล้วก็ส่งไปขายที่ห้างสรรพสินค้า ก็เสร็จแล้วข้อ 2 ก็ตีเส้นปิดไป ไปดูข้อ 3 บอกว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการของนักเรียนมีอะไรบ้างเราก็ตอบไปว่าเวลาเราจะซื้อของหรือว่าเราจะซื้อใช้บริการอะไรสักอย่างเนี่ยเราดูจากอะไรบ้าง เช่นราคา คุณภาพ รายได้ รสนิยม การโฆษณา ดินฟ้าอากาศ ก็ แล้วแต่นักเรียนนะคะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ จากนั้นก็ถ่ายรูปลงอัลบั้มส่งคุณครู ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับงานในวันนี้ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ